รู้หรือไม่เงินสมทบประกันสังคมเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ต้องจ่ายเท่าไหร่ พอดแคสต์นี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของผมนะครับ Phet Siriphong Suwanpraphak นะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดติดตามในช anel ของผมใน YouTube ด้วยนะครับ เอาล่ะ เราจะมาว่าด้วยเรื่องของผู้ประกันตนนะฮะ ประกันสังคมกัน ในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ ครับ เราเข้าสู่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเงินสมทบประกันสังคมในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ผู้ประกันตนแต่ละมาตราเนี่ยนะครับ จะต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรู้นะครับว่าเดือนนี้เนี่ยผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ เนี่ย มีความแตกต่างกันอะไรยังไงนะครับ เพราะว่า ผู้ฟังบางท่านยังแยกไม่ออกเนาะว่ามสามสามเป็นใครมสามเก้าเป็นใคร แล้วก็มสี่สิบเป็นใครนะครับ เริ่มจากมาตราแรกเลยนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนาะ มาตรา สามสิบสาม เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพนักงานนะครับ พนักงานเอกชนทั่วไปที่เป็นลูกจ้างอยู่ในบริษัทหรือองค์กรนะ ซึ่งก็ในทุกๆเดือนเนี่ยก็จะต้องมีการ หักเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเงินเงินของเงินประกันสังคมเนาะที่จะต้องหักทุกๆเดือน นะครับ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นผู้ประกันตน ที่เคยทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนมาก่อน และลาออกแล้ว เมื่อลาออกแล้วเนี่ยก็ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมเอาไว้ ลาออกแล้วและในปัจจุบันยังไม่มีงานยังไม่ได้งานทำนะครับ ก็ จะอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับเนาะในในการที่จะเป็นมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขนะครับว่าจะต้องเป็นพนักงานเอกชน มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน และลาออกจากงานไม่เกิน หก เดือนนะครับ แล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ทุพพลภาพนะครับเนาะ อีกหนึ่งมาตราคือมาตรา สี่สิบ ครับ มาตรา สี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์เลยนะครับ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำในบริษัทเอกชนนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า ไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยในมาตรา สี่สิบ เนี่ยก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับ หรือว่าแรงงานนอกระบบนะครับ ก็ จะ จ่ายในทุกๆเดือนในเรทอัตราที่ไม่ได้สูงเท่าเหมือนมาตรา สามสิบสาม นะครับในแต่ละเดือนเนาะคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าเงินสมทบในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ เนี่ยเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กันก่อนนะครับ มาตรา สามสิบสาม เนี่ยนะครับนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยนะครับก็จะจ่ายฝ่ายละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้า ลูกจ้างมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยก็ปกตินะครับก็จะต้องเสียอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเนาะ คราวนี้ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กันบ้าง มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับก็จะต้องจ่ายเงินสมทบเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทครับ และมาตรา สี่สิบ ครับ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ยก็จะมีทางเลือกให้เลือก สาม ทางเลือกด้วยกันเนาะเพราะว่าในมาตรานี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกเป็นอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับ ทางเลือกแรกเนี่ยก็สามารถจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน มีสิทธิที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนในหลากหลายเลยนะครับทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สองเนี่ยนะครับก็จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับแล้วก็จ่ายในเรทหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ทางเลือกสุดท้ายทางเลือกที่สามครับจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนในเรทสามร้อยบาทต่อเดือนด้วยกัน นะครับเนาะนี่คือเรทราคาของ การ เขาเรียกว่าเป็นเงินสมทบประจำเดือนเมษายนว่าแต่ละ มาตราเนี่ยต้องจ่าย กี่บาท อะไรยังไงบ้างนะครับเนาะสรุปอีกทีนึงนะครับมาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินสมทบนะครับในเดือนเมษายนนี้เนี่ยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนมาตราสามสิบเก้าครับก็จะจะต้องจ่ายอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบสองบาทต่อเดือนและมาตราสี่สิบครับมีสามทางเลือกด้วยกันมีทางเลือกที่หนึ่งครับเจ็ดสิบบาทต่อเดือนทางเลือกที่สองครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนและทางเลือกที่สามครับสามร้อยบาทต่อเดือนด้วยกันครับ เอาละก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะครับเอาละครับและนี่ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับวันนี้ผมลาคุณผู้คุณผู้ฟังไปแล้วนะครับติดตามได้ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ